น้องโพ
เลอะมือ
สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทางโรงเรียนบ้านคลองครก จึงมีมาตรการป้องกันเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2564 ดังนี้ มีการประชุมวางแผนการเปิดภาคเรียนร่วมกับคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีความเห็นตรงกันว่าให้เปิดภาคเรียนในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ และทางโรงเรียนได้จัดการวางแผนในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และ on hand ให้กับนักเรียน มีจุดคัดกรองให้กับนักเรียนหรือผู้ที่เข้ามาภายในโรงเรียนหากพบว่ามีอุณหภูมิร่างกายเกินกว่า 37 องศาเซลเซียส จะส่งต่อไปยังฝ่ายพยาบาลเพื่อดำเนินการต่อไป นักเรียน ครู และบุคลากรภายในโรงเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และทางโรงเรียนได้จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองไว้อย่างเพียงพอ มีอ่างล้างมือและเจลแอลกอฮอล์บริเวณจุดต่างๆของโรงเรียนอย่างเพียงพอ จัดป้ายประชาสัมพันธ์ความรู้และการป้องกันโรคโควิด-19 ภายในห้องเรียนจัดโต๊ะเรียนโดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร มีการทำความสะอาดตามจุดต่างๆทั่วทั้งบริเวณโรงเรียน มีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคตามจุดต่างๆทั่วทั้งบริเวณโรงเรียน ทางโรงเรียนงดจัดกิจกรรมที่จะต้องมีคนมารวมกันเป็นจำนวนมาก หากจำเป็นต้องมีการจัดกิจกรรมดังกล่าว จะมีมาตรการในการป้องกันอย่างรัดกุม